สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนางอีกแล้วนะคะ ที่ช่องรถยนต์มือสองเจ๊นางขายแหลก วันนี้น้องนางจะพามาชมในส่วนของรถแต่งราคาถูก ปีใหม่ค่างวดผ่อนสบาย จะเป็นรถรุ่นไหนเราไปชมกันเลยค่ะ วันนี้น้องนางจะพามาชมในส่วนของรถเชฟโรเลตบอกเลยว่าคันนี้แต่งมาเต็มมากๆ ใครที่เป็น FC เชฟโรเลตแล้วไม่อยากพลาดในส่วนของรถแต่งหล่อแต่งซิ่งมานะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมหล่อๆกันไปเลยนะคะ มีการแต่งแล้วเรียบร้อย แล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันแบบเต็มแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูแม็กหล่อๆ แล้วก็แต่งซิ่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้น้องนามีการลงแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือแม็กแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือยางมีการเซ็ตมีการเช็คให้เรียบร้อย บอกเลยว่าคันนี้นะคะ ใครทำสัญญารอรับรถได้เลยนะคะ พร้อมมาก ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัวเชฟโรเลตก็คือ ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนะคะ ด้านล่างของกระจกแล้วก็อยู่ตรงมุมนะคะ ทั้งสองข้างนี่คือความพิเศษ ด้านข้างของเรามาพร้อมกับโลโก้โคโลราโดแบบนี้เลย ไฮไลท์อีกอย่างที่น้องนางอยากให้ดูเนื่องจากเป็นรถปีใหม่ จะมีลูกเล่นไฮไลท์แบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของส่วนเว้าส่วนโค้งให้หล่อมากๆ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของภายในกันบ้าง ฝั่งข้างคนขับของเรานะคะ เป็น Open Cab เปิด cab ได้น้องนางขออนุญาตเปิดโชว์ อ่ะ ที่เห็นชัดเด่นๆเลยก็คือ มีในส่วนของมือจับที่มีการแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสียเงินทำเลยอ่ะตัวนี้ก็หลายบาทแล้ว บอกเลยว่าภายในเอี่ยมเหมือนใหม่ ถอยป้ายแดงออกมาแบบนี้บอกเลยว่าราคาถูกกว่าที่ท่านคิด ค่างวดผ่อนสบายกว่าที่ท่านคิดอย่างแน่นอนนะ เราก็ ในส่วนของข้างหลังกันบ้างน้องนาจะพาชมในส่วนของด้านหลัง มีแถมในส่วนของกันชนหลังหล่อๆแบบนี้มาให้เลย ด้านหลังมีติดโลโก้ของเชฟโรเลตนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น T ขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น LT เป็นไงตัวนี้จัดทรงให้เรียบร้อย FC ในส่วนของรถแต่งไม่ควรพลาดรถหล่อๆสวยๆแบบนี้ค่ะ นี่เราก็ขออนุญาตโชว์กันที่กุญแจ กุญแจนะคะ เดิมจากโรงงานเลยก็จะเป็นกุญแจ keyless ด้วย และที่สำคัญก็คือปลดล็อกล็อกผ่านตัวรีโมทตัวเดียวคือจบเลยค่ะ นี่เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้พี่เข้ามาซูมให้น้องนางหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไป บอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องนางขออนุญาตเปิดเลขไมล์ให้ ขออนุญาตซูมให้หน่อย ไมล์เพียง 36,000 เท่านั้นนะคะ มีในส่วนของบูชวัดรอบด้วย บูชวัดรอบทุกอย่างก็คือพวกนี้ใช้ได้หมดนะคะ น้องนางมีการเซตแล้วก็เช็คให้ทั้งหมด คุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆ ที่สำคัญได้รถเป็นรถเกียร์ 6 สปีด ถุงลมนิรภัยคู่หน้า เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ขออนุญาตซูมตรงกระจกนิดนึง ที่กระจกลดลงแบบนี้เนื่องจากว่าเป็นตัวใหม่นะคะ เวลาเปิดนะคะ กระจกจะลดลงอัตโนมัติ เวลาปิดก็จะขึ้นอัตโนมัติเลย เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้าง เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ นี่เป็นห้องเครื่องเดิมๆเลยจากโรงงาน คันนี้จะเป็นเครื่อง 2,500 ซีซี 4 สูบ 16 วาล์วบอกเลยว่าเชฟโรเลตนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่น้องนางกล้าการันตีแล้วว่าเต็นท์อื่นไม่กล้านำเข้ามาขาย แต่ว่าน้องนางกล้านำเข้ามาขายนะคะ เราก็ที่สำคัญกล้าการันตีว่าลูกค้าสามารถออกในส่วนของรถ0 บาทได้ นอกจากนั้นนะคะน้องนางยังขออนุญาตนะคะ แจ้งอีกนิดนึง ก็คือคันนี้กล้าการันตีไม่มีพลิกคว่ำน้ำท่วม อุบัติเหตุร้ายแรงตัวนี้บอกเลยว่าไม่มี และที่สำคัญเลยก็คือ น้องนางสามารถจัดทำสัญญาฟรีทั่วไทย ออกรถทั่วประเทศ ออกรถ0 บาท แล้วก็ฟรีพรบภาษีค่าจัดค่าโอนนะคะแล้วก็ใครนะคะที่ อยากออกรถกับน้องนางนะคะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 092-012-3950 นะคะ ก่อนจากการรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ